เริ่มกึ่มกึ่มละ
เก๊กฮวยทำให้คุณกึ่ม
ใช่มันกึ่มมันความหวานเนี่ยพี่มันทำให้แบบว่าเออมันพี่
น้ำตาลโอเวอร์โดส
ใช่
ความดันความดัน
ใช่ใช่ใช่
เมื่อตอน
เอาเข้าเข้าเลยเหรอ
เทป เมื่อตอนเทปที่แล้ว
<laughs> โอเค
มึงก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
<laughs> แดกถั่วจนไม่รู้ เมาถั่ว
เมาถั่วเมาถั่ว
เมาถั่วแต่ว่ากลิ่นแอลกอฮอล์นี่ขึ้นเลยนะเพราะว่าถั่วอะไรถั่วหมักแอลกอฮอล์
อ่า
เป็นถั่วหมัก
อืม
มันก็จะมีความหมักเหมือนในถังยีสต์ถังไม้อะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่าฟังไม่ขึ้นแถมไม่ขึ้นเลยพี่
โอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
แถมไม่ขึ้นเลย
โอเคมันต่อมาจาก EP ที่แล้วอะครับ ที่พี่เจอผีเนี่ยไม่อย่าเรียกว่าผีเจอผู้หญิงชุดไทยในตอนเด็กเนาะ
อืม
ครับผม
พอเวลามันผ่านมาหลายปีมากจนพี่เข้าเรียนมหาลัยในย่านรามคำแหงแห่งหนึ่ง พี่ก็ไปอยู่ในซอยซอยหนึ่ง ซึ่งซอยเนี้ย ถ้าคนที่เรียนในย่านรามคำแหงเนี่ย สองมหาลัยนั้นจะรู้จักดีเพราะซอยเนี้ยมันเชื่อมต่อหากันได้ มันคือซอยที่อยู่ตรงแยกลำสาลีพอดีพูดได้อันนี้เอ่ยได้แต่ไม่พูดชื่อซอยแล้วกันมันอยู่ตรงแยกลำสาลีพอดีที่สามารถเดินไปเดอะมอลล์บางกะปิก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า
ซอยนี้เป็นซอยใหญ่แล้วก็ซอยที่ ดังมากขนาดพี่เสกโลโซยังเคยมาอยู่คอนโดที่นี่เลย ยุคนั้นยุคแรกๆที่เขาเข้าแกรมมี่ใหม่ๆอ่ะ
อืม
ใช่หรือกูเจอพี่เสกวะ
<laughs> ใช่เหรอ
ตอนยุคนั้นอะไร มันเป็นอย่างนี้ ตอนที่พี่ย้ายเข้ามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อันเนี้ยตอนเข้ามาเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ย
อืม
ในความฝันของพี่ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยนะนี่พูดตรงๆเลยนะไม่โกหกไม่มีอะไรบิดพลิ้วเลยนะ พี่จะเจอ สุภาพสตรีท่านหนึ่งใช้คำว่าสุภาพสตรีเลย เขาจะเข้ามาอยู่ในความฝัน
อืม
ทุกครั้งเวลาที่ พี่มีเรื่องทุกข์ใจวันไหนที่พี่คิดมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครหรือพี่ไม่สบายใจอ่ะทุกคืนที่พี่นอนอ่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาจะเข้ามาในฝัน ต้องสงสัยใช่ไหมว่าเขามาเข้ามาแบบไหนเขาเข้ามาแบบใส่ชุดขาวเหมือนตามคอนเซ็ปต์ ผีที่เราเคยนี่กันเลยอะ
อืมอืม
ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแต่เขาเป็นชุดเหมือนคล้ายๆชุดเดรสชุดนอนอะ
อืม
ชุดออกเป็นสีขาวๆ แล้วเขาอะ พี่รู้ได้นะในความฝันตลอดทุกครั้งที่เจอเขาว่าเวลาเขามาพี่จะสบายใจทุกครั้ง
อ
เหมือน
อืมื
ม
พี่จำไม่ได้หรอกนะว่ารายละเอียดปลีกย่อยในการเจอเขาแต่ละครั้งอะคุยอะไรกันบ้างแต่เหมือนเขารับฟังเรา เหมือนเขาแบบ เป็นคนที่เรา เจอแล้วเราสบายใจอะ แต่ดีเทลมันมีเยอะมากพี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นสิ่งที่เรารู้สึกแบบดีมาก
แต่เจอในฝัน
แต่เขาจะมาเฉพาะตอนที่ พี่ไม่สบายใจมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ซึ่ง ตอนที่อยู่อพาร์ตเมนต์นั้นน่ะพี่เปลี่ยนห้องอ่ะเปลี่ยนย้ายห้องอ่ะ2 ครั้งเขาก็มาทุกครั้งตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่ามันน่าจะเกิดจาก ห้อง
ที่ห้องที่ห้อง
พอเปลี่ยนอีกก็มาอีก
อืม
จนเวลาผ่านไป จนพี่เรียนจบทำงานเปลี่ยนงาน 2-3 ที่แล้ว พี่ย้ายมาอยู่ที่แถบรัชดา เป็นโรงแรมชื่อดังในอดีตแห่งหนึ่งแต่เขา
ครับ
เป็นโรงแรมแต่เขาปล่อยให้เช่าเป็นรายเดือน
อืม
พี่ก็เข้ามาอยู่อะไรเงี้ย ก็ ตามมา
อืม
เจออีก มาในฝันเวลาพี่ไม่สบายใจมีปัญหาเรื่องงานมา มันพี่จำครั้งหนึ่งได้มันมีหลายครั้งมากแต่ว่าครั้งนี้พี่จำได้คือ ในความฝันคือพี่นอนตักเขาแล้วเขาลูบหัวพี่อะ
อืม
แล้วพี่สบายใจมากคือพี่รู้สึกแบบ เนี่ยพูดแล้วยังแบบรู้สึกแบบคิดถึงเขานะ แต่เขาจากไปตอนไหนรู้ไหมคือเขาอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะไม่มาหาพี่อีกเลยตอนที่พี่มีแฟน
อืม
อ่า
พอ มามีแฟนเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมาหาพี่อีกเลย แต่ มันมีอยู่วันหนึ่ง ไม่ใช่ไม่เคยมาหาอีกเลยนะมันเคยมีอยู่วันเดียวที่เขามาแวบเข้ามาในชีวิตในความฝันพี่แต่ครั้งนั้นมาไม่ปกติครับปกติเขาจะมาทำพี่สบายใจใช่ไหม
ใช่พี่
ไอ้ครั้งนั้นอ่ะคือมาแบบพี่เห็นหน้าเขาแล้ว เขามายืนจังก้าที่เตียงยืนบนเตียงเลยอะ แล้วแบบเหมือนเขายื่นมือมาโอ้ยพูดแล้ว คือเขายื่นมือมาแบบ อย่างเงี้ยเหมือนจะบีบคอเราอะ
อ๋อ
แล้วสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกเหมือนแบบโลกหมุนอะแบบเหมือนโดนเคยบ้านหมุนไหมแบบ เหมือนอย่างนี้เลยเหมือนแบบ เหมือนเวลาเมามากแล้วบ้านหมุนอะ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนโด นปั่นตัวปั่นหัวให้กิ้งกิ้งกิ้งไปมาอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ แบบตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือครั้งสุดท้ายที่เห็นเขา
อืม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 
เขามาแบบนั้นเลยเว้ย พี่ก็เลยหมายถึงว่าพี่ก็คิดอะว่าแบบหรือว่าเพราะเป็นเพราะเรามีแฟน
อืม
ใช่
หรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ
น่าจะใช่
แต่ก่อนหน้านั้นที่รามคำแหงพี่ก็มีแฟนคนแรกอยู่นะ
อืม
แต่เขาไม่เคยมาให้ทำอะไรแบบนี้กับพี่ เออ
แต่ก็คือยังคง concept ใช่ไหมพี่ก็คือตอนที่พี่มีแฟนอ่ะเขาจะไม่มา หมายถึงตอนแรก
ใช่เขาเออไม่มาคนแรกอะตอนที่อยู่ตอนเรียนมา
ๆอ๋อยังมา
เขาก็มาตลอดมาก็ตลอด แต่แปลกไหมว่าพอคนที่สองอะเขาไม่มาเลยจะมาครั้งสุดท้ายก็คือที่บอกอะมาด้วยอาการโกรธพี่รู้สึกว่าเขาไม่มาด้วยอาการโกรธอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แปลกอันเนี้ย
แปลกมากแปลกมากแล้วก็ตอนจนวันนี้ก็ยังไม่เคยเจอเขาอีกเลย
แปลก
แล้วพี่รู้สึกว่าทรงผมเขาเปลี่ยนด้วย
อืม
เอาจริงตอนแรกกูบ้าว่ากูดูกันหนังเกาหลีดูอะไรมากเกินไปว่าเพราะว่าตอนแรกจำได้ว่าเมื่อก่อนเขาน่าจะเป็นคนผมยาวอะแต่ครั้งสุดท้ายที่เขามาเนี่ยเหมือนเขา สั้นลง <laughs> ไม่แต่คิด
ผี ผีก็อยากมีสไตล์ไง
เออเหรอไม่แต่เอาจริงๆอันนี้คือเรื่องที่พี่ไม่ได้เพ้อฝันนะจินตนาการพี่เหรอหรืออะไรพี่ก็ไม่รู้แต่ถ้ามานั่งนึกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะเขามาทุกครั้งที่พี่ไม่สบายใจจริงๆนะ
อืม
ในก่อนหน้าเนี้ย เออแต่คือตอนแรกเพราะแต่พอหลังจากนั้นที่บอกพอมีแฟนอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยพี่ก็เข้าใจว่าเออเขาคงพอใจแล้วแหละเขารู้สึกว่าเราจะเจอคนที่ใช่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่มาอีกเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันก็มีวันหนึ่งที่เขาอย่างที่บอกอะมาโมโหด้วยความโมโหไม่รู้เพราะเรื่องอะไรเหมือนกันพี่ก็ไม่รู้หรือพี่ไปพูดอะไรหรืออะไรยังไงหรือเปล่าหรือพี่ไปเล่าเรื่องเขาเพราะพี่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แฟนคนปัจจุบันฟังไงนึกออกไหม
อ๋อ
อืม
โอเคถ้างั้นอ่ะฝุ่นก็คิดเหมือนกันว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ คนในฝันพี่อ่ะ มาทำอย่างนั้นตอนสุดท้ายอ่ะ พี่อาจจะไปพูดไม่ดีกับเขาหรือเปล่าตอนที่พี่เล่าให้ใครฟัง
อืม
ตอนที่พี่แบบไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างนี้พี่ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า แต่ผมชอบนะที่ว่า มาครั้งสุดท้ายมาพร้อมกับทรงผมใหม่แล้วไม่มาอีกเลย
ใช่พี่รู้ว่าลุคเขาเปลี่ยนแต่พี่ยังมีความสัมผัสได้ว่านั่นคือเขาอ่ะ
อืมอืม
พี่สัมผัสคือมันทุกครั้งมันมาเราจะสัมผัสได้เหมือนเวลามึงรู้จักใครสักคนหนึ่งไอ้แค่ไอ้คนนี้เดินผ่านกูก็รู้ว่าเป็นมึงอ่ะนึกออกปะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันพี่รู้สึกว่าเป็นเขามาตลอดชีวิตพี่ต้องบอกว่าอ่ะเรียนมหาลัยตั้งแต่อายุ17พี่เป็นคนเรียนเร็วพี่ตั้งแต่17จนทุกวันเนี้ยผ่านมาโอ้โหแบบ30ปี20ปีอย่างเงี้ยมันก็แบบ20กว่าปีอ่ะ30 30ใช่ปะวะประมาณนั้นเฮ้ยไม่ถึงสิ20กว่าปี
20
นั่นแหละ20กว่าปีนั่นแหละก็ยังจำความรู้สึกได้ถ้าเขามาอีกในฝันพี่อ่ะพี่ก็ยังรู้ว่าเป็นเขาอ่ะนี่พูดอย่างนี้ไม่รู้ว่าคืนนี้
อืม ก็ไม่แน่ก็
ก็ไม่รู้
คิดถึงไงพี่อาจจะคิดถึงแล้วไง
หรือจะไปหาพวกมึงบ้างไหมหรือ
ไม่
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้นะแต่วันนี้ฟังแล้วไง
แต่เนี่ยพอฟังมาทั้งหมดเนี่ย เหมือนรายการ Club Friday เวอร์ชั่นผีมากเลยพี่
เออใช่มาให้กำลังใจ พี่อ้อยพี่ชอด
ครับผม
พี่ชอตพี่ชอตพี่อ้อย
พี่ช่อยพี่ออด
พี่ชอยพี่ออด
เมา
มาลิ้นแลบลิ้นนี่แลบลิ้นแลบลิ้น
พี่ชอยพี่ออด
ใช้ได้ไหมวันนี้
ได้
ครับ ขอให้คุณเจอคนในฝันของคุณ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าคุณก็กำลังมองหาคนในฝันอยู่ใช่ไหมครับ
คนในฝัน
ใช่
ใคร
อ่า กูไปไม่เป็นละ
คนในฝันก็นี่ไงสอนราม
ครับ
ไม่เคยมีแฟนใช่ไหม ถูกปะ
เออ
นี่ไง
เนี่ยเอาสรุปเป็น Club Friday จริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ก็วันนี้
หาคนในฝันนะครับ คนในฝันของสอนรามสเปคคือ ผมยาวสีดำใส่ชุดเดรสสีขาว
ไม่เอาชุดไทยอ่ะ <laughs> ไม่เอาชุดไทยอ่ะ
เอาจริงๆนะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยอันนี้วันนี้ฝุ่นมาเนี่ยช่วยเป็นพิธีกรได้เยอะมากเลยนะวิธีการยิงคำถามของคุณนี่โอ้โหผมติดใจนะช่วยได้เดี๋ยววันหลังอาจจะต้องรับเชิญมาอีกแต่ว่าผมได้ยินมาว่าเพื่อนคุณก็มีเรื่อง
อ่า อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่
นี้ ใช่น้องๆน้องๆก็มีเรื่องอะไรแบบนี้มาก็มี
โอ้ยมีคนที่เจอผีเยอะครับในวงการชีวิตฝุ่นอ่ะแบบเยอะ